วันนี้ซูชิได้รับสิทธิพิเศษในฐานะพี่ที่พูดจารู้เรื่องได้ออกมาบินข้างนอกคนเดียวดูซิว่าจะรอดไหมอ้าวไปละ แต่ไม่เป็นไรซูชิเขารู้เรื่อง นี่ส่วนมากเขาก็จะมาจับอยู่ตรงนี้ เรียกหลายครั้งแล้วนะ ดูซิว่าจะลงมาไหม นั่นเนียนอีกแล้ว นี่คือจุดที่สองที่นางจะไปพำนักพักพิง <laughs> ดูซิว่าจะไปไหนต่อ กลับมาแล้วบอกแล้วว่าไม่ไปไหนไกลหรอก อ้าวทำไมภาพกลับหัวล่ะ โดนโซบะจิกขาทำโทษเลยหนีเที่ยวคนเดียว